ชาวบ้านชุมชนลาเวียงบ้านป่าตาล จังหวัดลพบุรี จัดขบวนแห่ข้าวเม่าและกระทงใบตอง สืบสานประเพณีงานบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอด นายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชน ร่วมแห่ขบวนข้าวเม่ากระทงใบตองตามประเพณีบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดในงานประเพณีลอยกระทง ลาเวียงปะบ้านป่าตาลนะคะ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ศิลปะการแสดงทางวัฒนธรรมของศิลปินพื้นบ้าน ที่ศาลาการเปลี่ยนวัดป่าหวายทุ่ง ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี สำหรับประเพณีบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอดในงานประเพณีลอยกระทงลาวเวียงบ้านป่าตาล ชาวชุมชนลาวเวียงค่ะได้อนุรักษ์สืบสานประเพณี ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องกว่า หนึ่งร้อย ปี ตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง โดยจะร่วมกันจัดงานบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอด เพื่อเป็นการจัดหารายได้หรือปัจจัยถวายแด่พระวัดป่าหวายทุ่ง ในการทำนุบำรุงวัดในพระพุทธศาสนา โดยก่อนวันงานค่ะชาวบ้านจะมาช่วยกันนะคะ จัดกองผ้าป่าประกอบด้วยวัสดุในการทำข้าวเม่าทอดได้แก่ กล้วยไข่ข้าวเม่ามะพร้าว น้ำตาล ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ แป้งมันหรือแป้งเท้า และน้ำมันพืช จัดเป็นกองผ้าป่าไปตั้งที่ศาลาการเปลี่ยนค่ะ และให้ชาวบ้านจะช่วยกันทอดข้าวเม่าเพื่อจำหน่ายหารายได้ ถวายวัดในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง และร่วมกันทำกระทงใบตองเพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคาร่วมกัน